สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี นะครับ รอบนี้เขามาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าใช้นานทนทานแบตอึดทั้งวันนะครับ ไม่อึดได้ยังไง เพราะรอบนี้แบตเตอรี่ให้ความจุมามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ คุณสามารถใช้งานข้ามวันข้ามคืนได้อย่างแน่นอนนะครับ และทีเด็ดคือ Samsung เนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่ให้ยาวนานถึง สาม ปีเลยนะ ซึ่งถ้าภายใน สาม ปีนี้นะครับแบตเตอรี่ของคุณเสื่อมเนี่ย Samsung เปลี่ยนให้ฟรีนะ ย้ำว่าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย และถ้าหากว่าใครกำลังมองหามือถือที่สามารถใช้งานระยะยาวได้นะครับ เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ เพราะทางแบรนด์เนี่ยการันตีว่าจะอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้ถึง หก เวอร์ชันนะครับ และอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องให้อีก หก ปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์ของคุณจะยังคงดูใหม่อยู่เสมอนะครับ และหน้าจอเนี่ยก็ยังมีการอัปเกรดสเปคขึ้นมานะครับ รุ่นก่อนหน้านี้จอได้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ได้เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ใครเป็นคนที่ชอบเล่นพวกสายโซเชียลไถฟีดข่าวนะ รับรองได้เลยว่าไถได้อย่าง smooth แน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับอ้าวแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวรับชมรีวิวกันได้เลยครับ มาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง สีนะ โดยที่สีแรกเนี่ยจะเป็นสี black นะครับ หรือว่าสีดำนะ ส่วนสีที่สองเนี่ยจะเป็นสี Light Violet นั่นเองนะครับ หรือว่าสีม่วงนะ ซึ่งการดีไซน์เนี่ยรอบนี้ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ทำออกมาได้สวยมากครับ ดูหรูหราเหมือนรุ่นพี่อย่างตัว เอ สองหก และ เอ ห้าหก เลยนะ ฝาหลังเนี่ยเขาดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยจะมีประกายสีรุ้งพุ่งออกมาจากฝาหลังด้วย ซึ่งฝาหลังเนี่ยจะเป็น glass fiber บวกกับโพลิเมอร์นะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ เป็นทรงวงรีนะครับ ด้านในมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับ และยังทนน้ำทนฝุ่นด้วยค่ามาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะ ก็คือทนพวกละอองน้ำและละอองฝนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะ บริเวณมุมทั้งสี่เนี่ยจะดีไซน์เป็นมุมโค้งนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยอยู่ที่ แป ปดจุดสอง มิลลิเมตรครับทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะยังมีมาให้ใช้งานครับตามมาด้วยไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จและตามมาด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power ก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะครับซึ่งการดีไซน์ของฝั่งขวาตัวเครื่องเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นแบบ Key Island สองจุดศูนย์ นะครับด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัวที่สองนะส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะมาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนต้องบอกว่ารอบนี้ให้มาแบบจัดเต็มเลยครับสำหรับ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับทุกคนต้องบอกว่าได้ความจุแบตเตอรี่เนี่ยมามากที่สุดในรุ่นแล้วนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งการรับประกันแบตเตอรี่ให้ทราบกันหน่อยก็แล้วกันนะครับซึ่งการรับประกันแบตเตอรี่เนี่ยเขารับประกันให้ สาม ปีนะครับทุกคนก็คือเปลี่ยนฟรีนั่นแหละมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าเฉพาะเครื่องที่ซื้อช่วงโปรโมชั่นตอนเปิดตัวนะก็คือซื้อตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับถ้าใครซื้อระหว่างนี้คุณก็จะได้รับประกันแบตเตอรี่ สาม ปีฟรีเลยครับก็คือปีที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราซื้อเราจะได้ประกัน สิบสอง เดือนใช่ไหมเราก็ใช้สิทธิ์นี้ในการเคลมแบตเตอรี่ได้เลยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับส่วนปีที่สองและปีที่สามเนี่ยเราสามารถเคลมได้หนึ่งครั้งนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ Samsung Member ครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะแจ้งว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สาม ปีหรือ ห้า ปีนะครับแจ้งประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับไม่ได้รับประกันการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ระหว่าง สาม ปีนะซึ่งจะไม่เหมือน Samsung นะครับ Samsung เนี่ยถ้าภายใน สาม ปีแบตเตอรี่ของคุณเสื่อมเนี่ย Samsung เปลี่ยนให้ฟรีอันนี้ถือว่าใจป้ำมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่การใช้งานแบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมทดสอบมาให้ดูเนี่ยหลายอย่างเลยนะขอเริ่มจากการชาร์จแบตนะครับตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันก่อนก็แล้วกันนะครับโดยที่ชาร์จแบตตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมใช้เวลาในการชาร์จ เจ็ดสิบหก นาทีนะครับซึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับโดยใช้เวลาเพิ่มอีก สิบสี่ นาทีนะแบตเตอรี่ถึงจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าหากว่าเป็นการดูหนัง หนึ่ง ชั่วโมงผมเปิดแสงหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเปิดเสียงลำโพงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะผลปรากฏว่าแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับและถ้าหากว่าเป็นการเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมเปิดแสงหน้าจอ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเสียงลำโพง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิภายในห้อง ยี่สิบห้า องศานะครับผลปรากฏว่าแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ มือถือ Android ส่วนใหญ่นะ เล่น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่จะลดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้แบตเตอรี่ลดไปเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถือว่าแบตอึดมากๆเลยครับ และถ้าหากว่าใช้ จี พี เอส นำทางนะครับ ผมได้ไปทดสอบเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ถ้าเป็นการใช้ จี พี เอส นำทาง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผลปรากฏว่าแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ และใช้ จี พี เอส ในการนำทาง สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ย ผลปรากฏว่าแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าแบตอึดมาก แล้วแบตเตอรี่เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นการโทรไลน์นะ สามารถโทรได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบห้า นาทีเลยครับ ถ้าเป็นการโทรออกนะครับ ผ่านซิมเนี่ยสามารถโทรออกได้นานถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะ และถ้าหากว่าเป็นการฟังเพลง YouTube Music นะครับ สามารถฟังเพลงได้นาน ห้าสิบ นาที หรือเป็นการฟังเพลงผ่าน Spotify นะครับ สามารถฟังได้นานถึง สี่สิบ นาทีเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับทุกคน เอาจริงๆนะ มันมีเพียงไม่กี่รุ่นหรอก ถ้าเป็นในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ย แล้วจะได้รับการอัปเดตที่ยาวนานถึง หก ปีนะครับ แน่นอนว่ามีแบรนด์ Samsung ด้วยนะ ซึ่งรอบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการอัปเกรดเนี่ยยาวนานกว่ารุ่นที่ผ่านมานะครับ รอบนี้ทาง Samsung เนี่ยการันตีว่าสามารถอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง หก เวอร์ชันเลยนะ ตอนนี้เป็น Android สิบหก ใช่ไหม คุณนับไปอีก หก เวอร์ชันเลย จะไปจบที่ Android เท่าไหร่ และทางแบรนด์นะครับยังอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องให้นานสูงสุดอีก หก ปีนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการซื้อมือถือที่สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยเนี่ย ก็ต้องเป็น เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้แหละ ใช้งานได้ยาวนานแน่นอน ส่วนเรื่องของเวอร์ชัน Android นะครับ รอบนี้มาพร้อมกับ Android ใหม่ล่าสุดเลยนะ นั่นก็คือ Android สิบหก นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะครับ เป็น ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ รูปร่างหน้าตา ยู ไอ เนี่ยใช้งานง่ายมากเลยครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัว Auto Blocker นั่นเองนะครับ หรือว่าตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราโดนมิจฉาชีพหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่อง หรือว่าโหลดแอปมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่จาก Play Store เนี่ย ตัวเครื่องจะทำการบล็อกการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ และยังสามารถบล็อกคำสั่งที่ส่งผ่านสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะหรือจะเป็นลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือว่ารูปภาพมัลแวร์ที่แฮกเกอร์ส่งมาหาเราทางข้อความเนี่ย ตัวเครื่องก็สามารถป้องกันได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครซื้อไปฝากปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่นะ ผมว่ารุ่นเนี้ยสามารถตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวบล็อกอัตโนมัติมาให้ใช้งานด้วย ปลอดภัยจากแฮกเกอร์แน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนหน้าจอเนี่ยมีการอัปเกรดสเปคขึ้นมาอยู่นะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยรอบนี้นะครับได้เป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนะครับทุกคนขอบของหน้าจอเนี่ยเอาตามตรงมันก็แอบจะหนาเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนะครับส่วนภายในของหน้าจอได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับขนาดของหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วถือว่าใหญ่เลยนะมาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับสีสันหน้าจอเนี่ยผมว่าทำได้ดีตามเรทราคานะครับเวลาดูคอนเทนต์เนี่ยสีสันก็สว่างสดใสใช้ได้เลยครับส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย นิตนะครับทุกคนก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้สบายๆเลยครับส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับรอบนี้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับถ้าเราไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่างตัว เอ ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ยตัวก่อนหน้านี้ได้แค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี ไถฟีดข่าวลื่นไม่สะดุดดูหนังเนี่ยภาพมีความ smooth มากกว่ารุ่นเดิมแน่นอนนะครับและรุ่นนี้นะครับยังรองรับในส่วนของการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะแบ่งเป็นสองส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะสลับด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็ได้นะและยังสามารถเซฟแอปคู่ไปไว้ที่หน้าจอหลักได้ด้วยนะครับวันหลังที่เราต้องการใช้งานสองหน้าจอเนี่ยก็ไปกดที่แอปคู่ที่เราเซฟไว้หน้าจอหลักได้เลยนะครับหรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยรุ่นนี้ก็รองรับการทำเป็นหน้าต่างลอยได้ด้วยนะ Facebook เป็นกรอบเล็กๆนะครับส่วนพื้นหลังเป็น YouTube ก็สามารถทำได้ครับและรองรับในส่วนของการโคลนแอปได้ด้วยนะแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดของกล้องหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับซึ่งกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าถ่ายได้คมชัดดีมากเลยครับกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเนี่ยการเกลี่ยผิวเนี่ยผมปรับ beauty มาที่ระดับที่ หก นะครับก็ถือว่าเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดี skin tone ของผิวเนี่ยจะเป็นแบบ natural tone นะครับมีความเป็นธรรมชาติตามสไตล์ของ Samsung นั่นแหละทุกคนส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะโดยเฉพาะบริเวณขอบเส้นผมนะครับอันเนี้ยอาจต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์อีกสักรอบนะผมว่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับที่ผม test มาเนี่ยจะเป็นการถ่ายด้วยโหมดรูปถ่ายนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดภาพบุคคลนะก็ถ่ายได้ชัดเจนดีสีสันเนี่ยสว่างสดใสนะครับส่วนการเกลี่ยผิวเนี่ยผมปรับ beauty มาที่ระดับที่หกนะเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดีครับส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยผมว่าดีกว่ากล้องหน้าเล็กน้อยนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เนียนมากนะอันเนี้ยอาจต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์อีกสักรอบเหมือนกล้องหน้านะครับน่าจะดีขึ้นกว่านี้ ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีครับ ตัวแบบชัด ฉากด้านหลังชัด แต่สีสันวิดีโอเนี่ยอาจจะจืดกว่าความเป็นจริงเล็กน้อยนะครับ ส่วนข้อดีก็คือวิดีโอกล้องหลังเนี่ยรองรับโหมด Beauty ได้ด้วยที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะทำให้ผิวหน้าเนี่ยเนียนสวยอย่างแน่นอนครับและถ้าหากว่าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโออาจมีอาการสั่นอยู่บ้างเหมือนกันครับเพราะรุ่นนี้จะไม่มีการสั่นมาให้ใช้งานนะ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับอาจได้สูงสุดเนี่ยเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้ชัดเจนดีมาก สีสันวิดีโอก็สว่างสดใสดีนะครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยสามารถใช้โหมด Beauty ได้ด้วยนะทำให้ผิวของคุณเนี่ยยังคงเรียบเนียนอยู่เสมอครับมาถึงเรื่องชิปเซตกันแล้วนะครับทุกคนเอาชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test มาให้ดูด้วยนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ในเรื่องของชิปเซตนะครับ ต้องว่ากันตามตรงว่าชิปเซตตัวนี้เป็นชิปเซต ห้าจี ในตัวระดับเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปสายโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงเล่นไลน์เล่นเฟซท่องเว็บอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกังวลใจว่าเครื่องจะช้าจะอืดจะหน่วงนะ เพราะว่าชิปเซตตัวนี้ถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ประมวลผลไวมากทุกคนนะ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับ ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะ จะเหมาะที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยครับ ซึ่งวันนี้ผม test เกมมาทั้งหมด สาม เกมด้วยกันนะ เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม พับจี นะครับ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกผมจะปรับตามนี้เลยครับกราฟิกเนี่ยอยู่ที่ลื่นไหลมากนะ ในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่สูงสุดนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับ ผมว่าตัว gyroscope ของรุ่นเนี่ยดีมากเลยนะ ลื่นมากนะครับ คือมันแทบจะ real time เลยก็ว่าได้ ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยผมว่า gyro ของรุ่นเนี้ยนะ ดีเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยยิงสนุกแน่นอนครับส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม ถ้าเราไปเทียบกับตัว เอ ศูนย์ หก ห้า จี นะ ผมว่า เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยจะเล่นได้ลื่นมากกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือ เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยจะปรับ frame rate ได้สูงกว่านะครับ แล้วก็ตัว ยู ไอ แปดจุดศูนย์ เนี่ยผมว่าเขา Optimize กับเกมมาได้ดีนะ ทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นกว่าเดิมนะครับ ไม่หน่วงเลย และการปรับกราฟิกแบบเนี้ยผมว่าเหมาะกับตัว CPU เลยครับ เวลาหมุนตัวเวลา pan เป้าตามติดศัตรูเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่ามันลื่นมากๆส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกม เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป เก้า คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่สองเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเล่นได้ดีเลยครับ เวลาวิ่งเวลาหมุนตัวเวลา pan เป้าเนี่ยภาพดูไหลลื่นใช้ได้เลย เพียงแต่ frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้ดู smooth เทียบเท่ากับเกม พับจี เท่านั้นเองนะครับ ผมว่าถ้าเทียบกับตัว เอ ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ยสำหรับเกมนี้นะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เล่นได้ประมาณเดียวกันเลย ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป แปดจุดห้า คะแนนเลยครับส่วนเกมที่สามเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆ ผมจะปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้นะสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากเลยครับ โดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆเนี่ยช่วงปล่อย skill พร้อมกันได้หลายคนนะครับ frame rate นะฮะร่วงลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ เท่านั้นเองนะส่วนไฟเล็กๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ นิ่งๆเลยครับ frame rate นิ่งมากเลย ถ้าเราไปเทียบกับตัว เอ ศูนย์ หก ห้า จี เกมเนี้ยผมว่า เอ ศูนย์ เจ็ด ห้า จี frame rate นิ่งมากกว่านะ ส่วน feeling touch ของจอนะครับ touch ได้ดีมากเลยครับ touch ติดมือดีมาก การบังคับทิศทางการเดินเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดายเลยครับ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป เก้า คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สอง ความจุนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนความจุที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสาม เมกต่อวินาทีนะ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง เมกต่อวินาทีนะครับถ้าเราดูจากผลคะแนนเนี่ยก็น่าจะคาดเดาได้ว่าในส่วนของแรมเนี่ยเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ และในส่วนของ ROM เนี่ยเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รองรับ micro เอส ดี card เนี่ยได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์เลยครับ และในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะ ก็จะมี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ครับ
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที เธอได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง แล้วคงมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืน อย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
มาถึงเรื่องราคาเปิดตัวกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี นะครับ ตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั่วประเทศนะ ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์นะครับ ใครจะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ย มีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนความจุ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้จะมีวางจำหน่ายที่ Operator ของ เอ ไอ เอส ทู Samsung dot com นะครับ แล้วก็จะมีแอป Lazada และ Shopee ครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะครับว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนและเหมาะกับใครนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ต้องทำงานด้านนอกตลอดเวลานะครับ ระหว่างวันเนี่ยไม่ได้กลับออฟฟิศเลย หรือว่าไม่ได้กลับเข้าบ้านนะครับ ต้องทำงานด้านนอกตลอดเวลา A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีมาก เพราะแบตเตอรี่ได้ความจุขนาดใหญ่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่เพียงแค่ใช้งานได้จบวันนะครับ แต่ยังสามารถใช้งานได้ข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ระหว่างวันเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องพก power bank เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ และถ้าหากว่าใครกำลังมองหามือถือที่สามารถใช้งานระยะยาวได้นะครับได้รับการอัปเดตยาวนานก็ต้องเป็น A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี อีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะทางแบรนด์เนี่ยการันตีการอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง หก เวอร์ชันเลยครับ และยังอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องเนี่ยให้นานอีก หก ปีนะ มันเหมาะกับการซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้นะครับ รับรองได้เลยว่าพวกท่านจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพแน่นอน เพราะรุ่นนี้เขามี Auto Blocker หรือตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับทำให้มิจฉาชีพเนี่ยไม่สามารถหลอกให้เรามาติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่องได้นะครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบนะครับ แล้วสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ได้ชมก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ